รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเหนือมามอบแนวทางปฏิบัติราชการแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่า พลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเหนือมามอบโอวาทและแนวทางปฏิบัติราชการแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดเชียงใหม่ ณ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้กำกับการและข้าราชการตำรวจทุกนายเข้ารับฟังโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เดินทางมาประชุมติดตามการปฏิบัติงานตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกแปด ณ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานดำเนินการตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม มาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชนนักท่องเที่ยวให้บูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงาน
และเทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนสิ้น เก้าสิบ นาย ครับ มือลง กำลังพล แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรงหน้า มายับ ยกอก อุ๊บ กับผมพันตำรวจโท ธราวุฒิ หงหนึ่ง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และหัวหน้าหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มาเพื่อ รับการตรวจติดตามการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้แก่ประชาชน ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด มีจำนวนสิ้น หนึ่งร้อย นายครับ มือลง ตามระเบียบพัก
ท่านรองผู้บัญชาการภูธรภาคห้าท่านผู้บังคับการภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว ท่านรองผู้บังคับการ เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยเพื่อนข้าราชการตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร จึงมอบหมายให้ผมมาตรวจเยี่ยม การทำงานของเพื่อนข้าราชการตำรวจ ซึ่งในวันนี้ได้มาตรวจในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็น แหล่งการท่องเที่ยวที่มี นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก ตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว จึงจำเป็นอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เป็นแหล่งการท่องเที่ยว จะต้องสร้าง ความเชื่อมั่น ให้กับนักท่องเที่ยว ให้มีความรู้สึกในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมทั้งการเดินทาง ตามสถานที่ต่างๆด้วยความปลอดภัย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เพื่อนข้าราชการตำรวจ ทุกส่วน ต้องบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่เดินทางมา ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ จึงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ในช่วงวันหยุดในช่วงเทศกาลจึงเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่จะต้องทำหน้าที่ ตามบทบาทที่รับผิดชอบในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆด้วยความเสียสละอดทนของพวกเราผู้บังคับบัญชาขอส่งกำลังใจและขอให้พวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธีด้วยความไม่ประมาทและมีความปลอดภัยจากการจากการปฏิบัติหน้าที่ทุกคนขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณครับ
กำลังพล แถวตรง แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรงหน้า ไม่ยัน ยกอกอัพ มือลง ตามระเบียบพัก
พี่ชาหาพี่
กับผมร้อยตำรวจโทธนากร ฮั่นกิติพงศ์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
พี่ชาเอาเลยก็ได้มั้ง
พี่ชาพี่ชาเชิญครับ
จากนั้นท่านรองผู้บัญชาการก็ขึ้นประชุมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เรียนท่านพลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานการตรวจเยี่ยม ท่านพลตำรวจตรี ธนรัตน์ชุ่มสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย